ตัวนั้นมันขาด
ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ
ตัวนั้นมันแตกหัวอีก
อันนี้ ขนข้าวไปเก็บที่ยุ้งข้าวเนาะ
มันขาดมันแตกตัวนึง
อันเนี้ย
นี่ตัวนี้ก็ตายเอาไว้
ก็ วันนี้ได้ทั้งหมด 37 สอบนะคะของป้าเขา
ตัวนี้นอน นี่มันขาดนี่มันคุย
แต่เราก็จะดูเนาะว่า
ครับ ตาย
เขาเอาไปเก็บยังไงก็
เอากูก็ตัวนี้ไว้ก็ได้
ช่วยกันค่ะ
ตัวนี้
เอายกขึ้นรถ
แต่ถ้าเอาตัวนี้ขึ้นก่อน แล้วเขาจะเอาเขาขึ้นที่หลัง
อีต๊อกนี่แหละ บ้านเราเรียกรถอีต๊อก
เอามัน
แต่เพื่อนๆทุกคนอาจจะเรียก รถอะไร รถอีแตนหรือรถอีต๊อกเราก็ไม่แน่ใจเนาะ
หนักบ่โอ้ยทหารบ่หนักดอก
เราก็ดูบรรยากาศกันแป๊บนึงเนี่ยค่ะ
มิด
เรามาช่วยกัน
เอาตองมาเนี่ย
ตั้งเลยตั้งเลยหาตอกก็ได้
ยกขึ้นรถ อันไหน
ใส่หน้าตั้งเอา มัดมาเนี่ย
ไหนคุณหนอน
บ่มันนี่เหรอ
2 3 2
หาตอกค่ะ
ตอกอยู่เฮียนก็บ่เดียวมา ตอกมันสั่น มันเกี่ยวได้เที่ยเดียว นี่เฮียนกูมันถือ
อ๋อ มันสั้นไปเหรอ
ตอกมันสั่น
ก็มันหลุดเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะหา ตอกมามัด ให้มันแน่น เนี่ยค่ะ
เอาไม่ฮะ
มันสั้นไปมันก็เลย
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก็ได้นี่เอา
ก็แบบมันม่ามอ่ะเพราะว่า
นี่ต้องเกี่ยวตองไว้ก่อนเด้ขอบคุณ
เขาก็จะใช้ตอก เขาไม่ได้ใช้เชือกของ
เดี๋ยว ใจมัน
เอาเชือกฟางมาพี่เชือกฟาง เชือกฟางมาไม้ไว้
มันก็เลยหลุด
หาเห็ด
นกกระปูนกกระปู
ก็ มัดกันแป๊บหนึ่ง
ปลูกเอาที่หลัง
เออนั่นแหละเอาไปเชือกฟางไว้ไม้ไว้ นี่
ตัวไหนเนี่ยม่อนตัวไหนของมันยังข้าวมัดไปแล้ว
เออ
ก็ดูบรรยากาศกันเนี่ยอันนี้ก็เป็นฟาง
เอาตัวนี้มา
ตอกนอกก็ได้
ไอ้ที่เขาสีเสร็จแล้วก็จะเป็นฟางแบบนี้ค่ะ เป็นกองแบบนี้เลยนะคะ ก็เอาไว้ให้วัวให้ควายกินได้ ให้วัวควายนะคะ เมื่อกี้ออกเป็นควายเฉยเลย นะคะเป็นประมาณนี้เนาะ
เออนี่หมด
ค่ะ